บันนี้วันที่6มีนาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่63ที่ข้าพเจ้านายวีรวิทย์เมธีพิสิทธิ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระบริตนและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอคัคระพย,ยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิ บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตราคชนตุเทวตาสัทธมังมุนิราชสุนันตุสักขโมขทางสักเเกาเมจรูเปคิริสิคารัตเตจันตลิเขวิมาเนตีเปรัเถจคาเมตรูวะนาคหะเนเควะวัตถุมีเขเตภูมมาเจยันตุเทวาฉลทละวิสเมยักขะคันทับพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวระวจันหนังสาตวเเมสุนันตุ ธรรมมสวนากาโลยัมพันตาธรรมมสวณนากาโลยัมพันตาธรรมมะสวนากาโลยัมพันตาบทที่สองบทบูชาพระตนะตรัยอิมินาสก,กาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสก,กาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสก,กาเลนะสังขังอภิปูชยามะบทที่สบทกราบพระตนะตรัยอารหังสัมมาสมุทโธะควาพุทธังะควนตังอภิวาเทมิ mi. สวาสดีโตภะคะวะตาธรรมโมธรรมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสังฆังนะมามิบทที่สี่บทสวดนิมกกาสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโต อรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่หบทสวดไตรสารนคมนปาทะพุทธังสารนังกฉามิธรรมังสรนังกฉามิสังขังสรนังกฉามิทุติยมปีพุทธังสารนังกฉามิทุติยมปีธรรมังสารนังกฉามิทุติยมปีสังขังสารนังกฉามิตาติยัมปีพุทธังสารนังกฉามิตาติยมปีธรรมังสรนังกฉามิตาติยมปีสังขังสารนังกฉามิ บทที่6บทสวดสัจจกริยคาถานติเมสรณังอัญญพุทโธเมสรณังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเมโหตุสัพพานติเมสรณังอัญญธรรมโมเมสรณังวังเอเตนะสัจวัชเชนะโสถีเมโหตุสัพพานติเมสรณังอัญญสังโคเมสรณังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเมโหตุสัพพา บทที่7พุทธานุสติอิติปิโสพควาอรหังสมมาสมุทโววิชาจารณสัมปนโนสุขโตโลกวิถูอนุตโตโลปุริสะธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสาหนังพุทโภพควาติบทที่8ธรรมานุสติสวาขาโตพควตาธโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปนณิยโกปจ,จตังเวทิตโภวินยูหีติ บทที s <S ่9้าสังขารุสติสุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีกิปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยติทางจตาริป ah ุร ah ิสายุคานิอัตถุริสปุคลาเอสภะควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตรังปุญญะเขตังโลกาสาติ บทที่สิบรตนะสูตรยานิทาภูตานิสมาคตานิปุมาณิวายานิวะอันตนิเคสัพเพวภูตาสุม,มานาพวันตุอโทปิสกจกาสุนันตุภาสิตังตสมาหิภูตานิสาเมทะสัพเพเมตังกรโรธรมนุสิยาปชาญะทิวาจรัตโตจะหารันติเยพระลิงตสมาหิเนรัคธาอปมาตตายังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนางปณีตังณโนสมังอธติทัาคเตนะอิธรรมปิพุเทรัตนางปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวต ah an ah. ิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังทัยทัฏฐะทัชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตมะนะธรรมเมนะสมุติกินจิอิธรรมปิธรรมเมรัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุยมพุทธเศโภปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิธรรมปิธรรมเมรตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสะตาจตาริเอตานิยุคานิหนติเตทขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหผรานิอิธัมปิสังเครัตานังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนามิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัทธามุธานิพุติงพุชมานาอิธัมปิสังเครัตานังปณีตัง เอเตนะสจเจนะสุวติโหตุยะถินทขีิโลปัทวิงสิโตสิยาจะตุพิวาเตพิอสัมปกรรมปิโยจะถูปะมังปุสัปุริสังวัามิโยอริยสัจจานิอเวจัปสติอิธรรมปิสังเครตะนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหติเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติผู้สัปปมตตาณเตภะวังอัตต มะมา,มาทิยันตีอิธรรมปิสังเครัตะนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุสหาวสทัทสนะสัมปทายะตะยะสุธรรมาชาหิตาภวันติสกกะยะทิฐิวิจิกิจิตันจะศีลพะตังวาปิยะทัติกินจิจะตูหปาเยหิจะวิปมุตโตฉะจาพิฐานานิอาภพโกาตุงอิธรรมปิสังเคระตะนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุ ินจาปิโสกัมมังกรโรติปาปกังกาเยนะวาจายุทธเจตาสาวาอาภาพโ,โาาพโสตสสะปฏิชาทายะอาภาพตาทิถะปทัศวุตตาอีธรรมปิสังเครตะนังปณีตังเอเตนะสะเจนะสุวติโหตวุวนบปะคุมเพยถาภุสิตเคคิมหานามาเสปทามสมิงคิมเหตตถูปะมังธรรมวรังอเทศยิ นิพพานาคามิงประมังหิตายะอิธรรมปีพุทเทรตะนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวลัญยุวละลโทวะลาฮโลอ,อนุตตโรธรรมะวังอเทสยิอิธรรมปีพุทเทรตะนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานังณวังนติสามภวังวิรัตติตายาติเกภวัวสมิงเตขีนะพีชาอาวิลุหิชันทา นิพพันติท like ีรายถายัมปฏิโปอีทมปิส <elle> ังเคระตานังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุยานิยานิทะภูตานิสมาฆตานิภุมานิวายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุษะปูชิตังพุทธังนมัสสามะสุวติโหตุยานิทะภูตานิสมาฆตานิภุมานิวายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุษะปูชิตังทำมังนมัสสามะสุวติโหตุยานิทะภูตานิสมาฆตานิภุมานิวายานิวะอันตลิเข สัทธาคตังเทวมนุษยปูชิตังสังขังนมัสสามะสุวติโหตุบทที่11อาตานาติตยผลิตบทย่อสัพพโรคะวินิมุตโตสัพสันตาวาชิตโตสัพเวลามะติกันโตนิพุตโตจตุวังภาวะสัพพิตโยวิวัชฌันตุสัพรโรโควินสัสตุมาเตภาวัฏวันตลายโยสุขีทีคายุโกภาวะอภิวาทานศีลิสนิจยังวุฒาปจายโนจตารโวธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง บทที่12อธิตตปริยายสูตรเอวเมสุตังเอกังสมะยังพักวาะคยายังวิหรติคยาสีเสสัตทิงพิกุสหัสเณตตะโคพักวาพิกุอามันเตสิสัพพังพิกเวอธิตตังกินจะพิกเวสัพพังอธิตตังจกขุงพิกเวอธิตตังรูปาอธิตตาจกขุบิญญาณังอธิตตังจกขุสัมปัสโสอธิโตยามปีทางจกคุสัมผัสปัจยาวปัจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปีอธิตตังเกณะอธิตังอธิตัง ราคะขีนาโทสักขีนาโมหักขีนาอธิตังชาติยาชลามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิโสตังอธิตังสัทธาทิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัมัสโธทิโตยมปิทางโสตสัมัสปัจยาวปจติเวทีตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขีนาโทสักขีนาโมหักขีนาอธิตังชาติยาชลามรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธทิตตันติวัฏามิคานังอธทิตตังคันธาอทิตตาคานะวิญญาณังอธทิตตังคานะสัมผัสโสทิตโตยามปิทังคานะสัมผัสปัจจยาวปัจติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอธทิตังเกณะอธทิตังอธทิตังลาคขีนาโทสักขีนาโมหขีนาอธทิตตังชาติยาชรลามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิ อุปายาเสหิอธิตันติวธามิชีวหาอธิตตารสาอธิตตาชีวหาวิญญาณังอธิตตังชีวหาสัมผัสโสทิโตายามปิทางชีวหาสัมผัสปัจยาวปัจติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุข,ขังวาตัมปิอธทิตังเกนะอธทิตังอธทิตังลาคัคขีนาโทสักขีนาโมหักขีนาอทิตังชาติยาชะรามระเนนโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาสหิ อุปายาเสหิอธิตันติวัามิ迦โยทิตโตปุภาทิตาายวิญญาณังอธิตังกายสัมผัสโซทิโตยัมปิทางกายสัมผัสปัจยาอุปชติเวทะยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตามปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังลาคขีนาโทสักขีนาโมหขีนาอธิตังชาติยาชะลามละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิตุมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัามิ มโนอธทิตโตธรรมมาทิตามโนวิญญาณังอธทิตังมโนสัมผัสโสทิโตยามปิดทางมโนสัมผัสปัจจยาอุปัชติเวทิยตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปีอธทิตังเกนะอธทิตังอธทิตังลาคขินาโทสักขีนาโมหคิขนาอทิตังชาติยาชลามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธทิตันติวทามิ เอวังปัสสังพิคเวสุตตวาอริยสาวกโจกคูสมิงปินิพพินติรูเปสุปินิพพินติจักขูวิญญาณนปินิพพินติจักขูสัมผัสเสปินิพพินติยำปิทางจักขูสัมผัสสัจจยาวปสติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินติโสตัสมิงปินิพพินติสัตเทสุปินิพพินติโสตวิญญาณนปินิพพินติโสตสัมผัสเสปินิพพินติ ยำปีทางโสตสัมผัสสัพจยาปัจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติคานัสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติคานวิญญาณนปินิพพินทติคานสัมผัสเสปินิพพินทติยำปีทางคานสัมผัสสัพจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติชีวหายาปินิพพินทติราเสสุปินิพพินทติชีวหาวิญญาณนปินิพพินทติ ชีวะหาสัมผัสเสปิดนิพพินทติยามปิดทางชีวะหาสัมผัสสปัจยาปัจติเวทยีตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปิดนิพพินทติกายะสมิงปิดนิพพินทติโปทภเพสุปิดนิพพินทติกายะวิญญาเนปิดนิพพินทติกายะสัมผัสเสปิดนิพพินทติยามปิดทางกายะสัมผัสสปัจยาอุปัชติเวทยีตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปิดนิพพินทติ มนนสมิงปินิพินทติทมเมสุปินิพินทติมโนวิญญาณปินิพินทติมโนสัมผัสเสปินิพินทติยามปิทางมโนสัมผัสปัจจยาปัจจิตเวทยีตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินทตินิพินทางวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติยานังโหติขีนาชาติวุสิตังปรมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทตาญาติปชานาติติอิทมโวจะพะวา อตมนาเตภิคูพระวัตโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจัปปนะเวยยากรณสมิงพัญญมาเนตัสสะภิขูสหัสสะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุตจ,จิงสูติบทที่13อนัตตลัณะสุตังเอวเมสุตังเอกังสมัมย,ยังพระวาพาลานสิยังวิหรติอิสิปะตะเนมิฆทาเยตตะโขพระขวาปจาวัจัคคิเยภิคูอมันเตสิ รูปังพิกเวอนัตตารูปัญจะหิทางพิกเวอัตาพระวิสานิยังทางรูปังอาภาทายสังวัตเตยะละเพทะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมะโหสิติยะสมาจกโขพิกเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาภาทายสังวัตติิณจะลพติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมะโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทางพิกเว อัตตาพระวิสัชน mm ิยังเวทนาอาภาทายะสังวัตเตยะลัพเพทาจักเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามะโหสีติยสมาจักโหพิขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาภาทายะสังวัตตินัจจะรับพติเวทนายะเอวังเมเวทนามะโหตุเอวังเมเวทนามาโหเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามะโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังพิกเวอัตาพระวิสันยิทังสัญญาอาภาทายะสังวัตตยะลัพเพธาจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติยสมาจะโภพิกเวสัญญาอนัตตาสัญญาตัสมาสัญญาอาภาทายะสังวัตตินัจะรัพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังพิกเวอัตาพระวิสังสุขนิทังสังขาราอาภาทายะ สังวัตเตยุงละเพธาจักสังขารสุเอวังเมสังขาราหุนตุเอวังเมสังขารามาเอหิสุนติยัสมาจกะโคพิขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาภาทายสังวัตตันตินัจลพติสังขารสุเอวังเมสังขาราหุนตุเอวังเมสังขารามาเอหิสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจหิทางพิกเวอัตาพระวิสณะยิทางวิญญาณังอาภาทายสังวัตเตยะละเพธาจักะวิญญาณนเอวังเมวิญญาณังหุตุเอวังเมวิญญาณังมา อาโหสีติยสมาจะโขภิขเววิญญาณังอนัตตาตสมาวิญญาณังอาภาทายยสังวัตตินัจลพติวิญญาณในเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติตังกิงมัญชะพิกเวรูปังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยปนานิจังทุขังวิปริณามัรมังการังนุตังสามนุปปสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิ เอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมันรัถาพิกเวเวทนานิจาวะนิจาวาติอนิจจพันเตยัมปนานิจังถูกขังวาตังสุขังวาติถุกขังพันเตยปนานิจังถูกขังวิปริณามธรรมังการลังนุตตังสมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโซเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมันรัถาพิกเวสัญญานิจาวะนิจาวาติอนิจจพันเตยปนานิจังถูกขังวาตังสุขังวาติถูกขังพันเตยัมปนานิจังถูกขังวิปริณามธรรมัง กาลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตตังพันเตตังกิงมันชะทะพิขเวสังขารานิจาวานิจาวาติอนิจจพันเตยัปนานิจังถูกขังวาตังสุขังวาติถูกขังพันเตยัปนานิจังถูกขังวิปริณามะธรรมังการลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญชะทะพิขเววิญญาณังนิจจงวานิจจงวาติอนิจจพันเต ยปน,นาณิจังถูกขังวาตังสุขังวาติถ <orship> ุกขังพันเตยปนาณิจังถูกขังวิปรินามธรรมังการลังนุตังสามนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตตังพันเตตัสสมาติหาพิกเวยังกินจิรูปังอตีตาละคะตัจจุปันนางอัชตังวาิหิทาวาโอลาดิตังวาสุขุมังวาหีนางวาปณีตังวายันโทเรสันติกเวาสพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสมิณเมโสอัตตาติเอวะเมตัง ยถาภูตังสมมัปปัญญายาะกทัตพังยากาจิเวทนาอติตานคตะปจุปันาชตาวาภิหิตาวาโอลาลิกาวาสุกุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทุเลสันติเกวาสภาเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสมิณนะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสมมัปปัญญายาทะทัตพังยากาจิสัญญาอติตาลคตะปจุปปนาชตาวา พระหิทธาวาโอราลิกาวาสุภุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทุเลสันติเกวาสัพภาสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสมิณะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาผูตังสมัปปัญญายัตตะพังเยเกจิสังขาราอติตาณคตาปุจปนาชะตาวาพระหิทธาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทุเลสันติเกววา สัพเพสังคาราเนตังมะมะเนโสหามัสมิณะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสมมปปัญญายะทัตถพังยังกิจิวิญญาณังอติตานัคตาปจุปันังอชตังวาพหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวามีนังวาปณีตังวายันทุเรนติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหามัสมิณะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสมัปปัญญายะทัตถพัง เอวางปัสสังพิกเวสุตตวาอริยสาวโกรูปสัมิงปินิพินทติเวทนายปินิพินทติสัญญาญาปินิพินทติสังขาเลสุปินิพินทติวิญญาณสัมิงปินิพินทตินิพินทางวิรัชติวิลาขาวิมุตติวิมุตตสัมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังปรมจริยังกะตังกรณียังนาปรังอิทตายาติปะชานาติติอิทัมโวจะภควาอัตมนาปจักวะคยา ภิกูพัควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเบยยากรณสมิงพันยะมาเนปัจจวัคียานางภิกขูนางอนุปาทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุจจริสูติ